นักเรียนครับ เรามาต่อกันนะครับกับเรื่องธาตุกัมมันตรังสีใน part ที่2นะครับต่อจาก part เดิมเนาะต่อจาก part เดิมนะครับ รังสีเรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะแอลฟาว่ารังสีที่ปล่อยได้มีแอลฟาบีตาแกมมา นะครับมีแอลฟาบีตาแกมมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคภาพชัดละ นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูกันว่ารังสีแอลฟาบีตาแกมมามีคุณสมบัติยังไงนะครับ ลองดูกันว่ารังสีแอลฟาบีตาแกมมามีคุณสมบัติยังไง ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นใช้ Paint นะครับในการช่วย ครับ คราวนี้ แอลฟาครับ แอลฟาเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามีลักษณะเป็นบวกเนาะเป็นบวกนะครับตัวมันเองนะครับเมื่อผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้าตัวแอลฟาเนี่ย นิวเคลียสของมันจริงๆคือตัวนี้ครับต้องจำนะครับ He 2แล้วก็4ฉะนั้นแอลฟาก็คือฮีเลียมนั่นเองครับ ถ้าปลดปล่อยรังสีแอลฟาก็คือปลดปล่อยนิวเคลียสของฮีเลียมออกมานั่นเองครับ นะนี่คือแอลฟานะครับ นะอำนาจทะลุทะลวงต่ำมากครับนี่นะอำนาจทะลุทะลวงต่ำมากสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อมาครับตัวต่อมาคือบีตาครับบีตา บีตาจะแยกเป็น2ชนิดครับคือบีตาบวก ขอโทษบีตาลบครับบีตาลบมันเป็น อิเล็กตรอนครับข้างล่างเลขอะตอมเป็นลบข้างบนเป็นศูนย์นะครับ นะสัญลักษณ์นี้นะครับอิเล็กตรอนล่างเป็นลบ1บนเป็นศูนย์คือบีตาลบหรือบีตาธรรมดาก็ได้ครับ บีตาลบ บอกบีตาให้เข้าใจว่าเป็นบีตาลบไว้ก่อนนะครับอ้าวแล้วบีตาอีกชนิดหนึ่งล่ะบีตาอีกชนิดหนึ่งเป็นบีตาบวกครับเป็นอิเล็กตรอนเหมือนกันครับแต่ข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นศูนย์สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของบีตาลบเป็นอย่างนี้บีตาลบบีตาบวกเป็นอย่างนี้ครับเราสามารถเขียนแยกได้เป็นอย่างนี้ครับ บีตาบวก พอเป็นบีตาบวกปุ๊บเธอเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับบีตา แล้วก็ ลบ บีตาแล้วก็บวกแต่ทุกครั้งนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าบีตาคืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้เร็วอำนาจทะลุทะลวงดีกว่าแอลฟานะครับ อำนาจทะลุทะลวงดีกว่าแอลฟานะครับตัวต่อมาครับคือแกมมาครับ ตัวต่อมาคือแกมมาครับ แกมมาเนี่ย เป็น พลังงานครับ แกมมาเป็นพลังงานครับ เป็นพลังงานเป็นคลื่นครับเป็นคลื่น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า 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 นะครับ อำนาจทะลุทะลวงสูงครับ อำนาจทะลุทะลวงสูงสุดเลยครับ เดี๋ยวมี PowerPoint ให้ดูครับคราวนี้เดี๋ยวเขียนในเชิงของ part สรุปไว้ก่อนครับจดได้จดนะครับเราเรียนไปพร้อมกันนะครับ อำนาจทะลุทะลวงของ ครูเขียนนะครับอำนาจทะลุทะลวง อำนาจทะลุทะลวง นะเราจะไล่ step ตามนี้ครับแอลฟาน้อยสุดเลยครับ ต่อมาคือบีต้าครับ ต่อมาคือแกมมาครับ แกมมาสูงสุดครับ แกมมานี่ทะลุทะลวงแผ่นตะกั่วนานาได้ครับคราวนี้เรากลับไปดูที่ PowerPoint นิดหนึ่งเรื่องอำนาจการทะลุทะลวง เนาะ เรื่องอำนาจการทะลุทะลวง นี่ครับ จะเป็นไปตาม point นี้เลย หนูจะเห็นลักษณะของอำนาจการทะลุทะลวงของแอลฟาแผ่นกระดาษยังทะลุไม่ค่อยได้เลยครับเนาะบีต้าทะลุแผ่นกระดาษก็ได้ครับคราวนี้คำว่าอำนาจทะลุทะลวงของรังสีเนี่ยให้นึกถึงตอนที่หนูเล่นไฟฉายลูกเนาะหนูเล่นไฟฉายหนูเอาไฟฉายส่องนิ้วครับแล้วนิ้วเรามีลักษณะสีแดงๆครับก็คือนั่นแหละครับอำนาจทะลุทะลวงของแสงที่ผ่านเข้าไปในเซลล์เนาะคิดประมาณนั้นนะครับจะได้เห็นภาพตามนะครับคำว่าอำนาจทะลุทะลวงนะครับแล้วก็ ตัวบีต้าเนี่ยแผ่นอลูมิเนียมหนาๆแล้วเริ่มผ่านไม่ได้แล้วส่วนแกมมานี่ทะลุได้หมดเลยครับแม้แต่แผ่นตะกั่วแต่ถ้าแผ่นตะกั่วหนาๆถึงจะทะลุไม่ได้ครับณปัจจุบันเนี่ยการกันรังสีในห้องเนี่ยเขาจะใช้กระจกที่มีการผสมตะกั่วครับในกระบวนการสร้างกระจกนะครับเขาเรียกว่าตะกั่วกระจกนะครับซึ่ง มันจะมีอำนาจในการป้องกัน การรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีได้ครับในห้องแลบวิทยาศาสตร์ชั้นนำในโรงพยาบาลจะใช้แบบนั้นหรือไม่ก็จะเป็น โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลที่มีการใช้เครื่องมือนะครับพวก MRI อะไรพวกนี้อันตรายนะครับ ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ตอนที่เราไปเอ็กซเรย์ นักเรียนจะเห็นว่าตอนที่เราไปเอ็กซเรย์โอ้โทษนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตอนที่เราไปเอ็กซเรย์เนี่ย ตอนที่เราไปเอ็กซเรย์เนี่ย ตัว คนที่เขาเอ็กซเรย์ครับเขาจะไม่อยู่ในห้องเขาจะไม่อยู่ในห้องเราด้วย นะครับ เขาจะอยู่ข้างนอกห้องเพราะว่าเขามีโอกาส ที่จะ ได้รับ กัมมันตภาพรังสีตลอดวันได้เยอะนะครับฉะนั้นเขาจึงเลี่ยงความเสี่ยงนะครับเขาให้เรารับรังสีนะครับเพื่อที่จะทำการวินิจฉัยโรคเนาะส่วนตัว ผู้ที่ใช้เครื่องมือหรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะสั่งการจากข้างนอกนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับประมาณนี้ นะครับสักครู่นะครับครูขอเช็คอันนี้นิดนึง เช็คปากกาแป๊บหนึ่ง ปากกายังใช้ได้อยู่โอเค ต่อนะครับ อนุภาคที่เราต้องรู้จักเพิ่มเติมนะครับดูจากหน้านี้ไปเลยนะลูก อนุภาคที่เราต้องรู้จักเพิ่มเติมนะครับอันนี้อัลฟาเนาะคือฮีเลียมนะครับนี่ฮีเลียม บีตาคืออิเล็กตรอนนะครับ แกมมาเป็นพลังงานนะครับแกมมาเป็นพลังงาน <coughs> นะครับบีตาบวกนะบีตาบวก เราจะเรียกว่าโพซิตอนนะโพซิตอนนะครับเราจะเรียกว่าโพซิตอนนะครับ ต่อมานะครับอีกอนุภาคหนึ่งที่ใช้ในกระบวนการเกิดกัมมันตภาพรังสีก็คือ ตัวนิวตรอนนะครับนิวตรอนจะใช้ในการกระตุ้นนะครับให้เกิดกัมมันตภาพรังสีได้นะครับก็คือจะมีการยิงนิวตรอนเข้าไปนะครับในนิวเคลียสต่างๆนะครับให้เกิดกัมมันตภาพรังสี นะครับนิวตรอนสัญลักษณ์จะเป็นตัวอะไรครับ N ข้างบนเป็น1ข้างล่างเป็น0เหล่านี้พวกนักเรียนต้องจำให้หมดเลยนะครับนะเรานักเรียนต้องจำให้หมดเลยนะครับคราวนี้ นิวเคลียสอันนี้โปรตอนนะครับโปรตอนไม่ใช่ประจุบวกนะครับโปรตอนในที่นี้ก็คือตัวโปรเทียมก็คือนิวเคลียสของไฮโดรเจนครับ โปรตอนก็คือโปรเทียมนิวเคลียสของไฮโดรเจนครับฉะนั้นไฮโดรเจนมี3ไอโซโทปนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ นะมี H11 H11 ก็คือโปรตอนนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นตัว P นั่นเองนะโปรตอน นะครับ ฉะนั้นถ้าเป็น H จดเพิ่มนะครับเป็น H21 เราจะเรียกว่าดิวเทอรอนเป็นตัว D ครับ นะดิวเทอรอนนะครับ นะเขียนข้างล่างนะดิวเทอ รอน นะครับดิวเทอรอน นะครับอีกตัวครับ แล้วถ้าเป็น H31 H31 เราก็จะเรียกว่าทริทอน นะครับทริทอนเป็นตัว T ครับ T ใหญ่ทริ ทอน นะครับอนุภาคเหล่านี้ต้องจำให้ได้ให้หมดนะครับมีความจำเป็นต่อการสอบนะครับมีความจำเป็นต่อการสอบนะครับอ่ะ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งเรามาทวนกันอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับแอลฟาเนาะแอลฟากูเขียนอะไรวะเนี่ย มีแอลฟา นะแอลฟา มีอะไรครับมีบีตา นะครับเอางี้ดีกว่าครูเขียนอย่างนี้เลยแอลฟาคือฮีเลียมครับแอลฟา มีบีตาครับบีตามี2แบบครับอันนี้โพซิตอนเนาะ แล้วก็บีตาลบ เนาะ นะแกมมาแกมมาเป็นพลังงาน ต่อครับ นิวตรอนครับ เนาะ โปรตอนครับ ดิวเทอรอนครับ ทริทอนครับ ทริทอนครับ จำให้หมดนะครับจำให้หมดนะครับจำเป็นต่อการสอบนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับกับเรื่องธาตุกัมมันตรังสี นะครับ เดี๋ยวจะไปอีก point หนึ่งนะครับแล้วเราจะ ตัด part เนาะ การแผ่รังสีแอลฟาครับการแผ่รังสีแอลฟา การแผ่รังสีแอลฟาก็คือฮีเลียมหลุดออกจากนิวเคลียสก้อนใหญ่ๆนิวเคลียสออกจาก นิวเคลียสออกจาก นิวเคลียสของฮีเลียมหลุดออกจากนิวเคลียสก้อนใหญ่ๆนะครับฉะนั้นแอลฟาสลายตัวให้ฮีเลียมฉะนั้น เลขอะตอม เราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเลขอะตอม เลขอะตอม เลขอะตอมจะ ลด ขอแก้นะครับขอแก้นะ เลขมวล นะครับเลขมวล เลขมวล จะลด4เลขอะตอม เลขอะตอม จะลด2ครับ ลด2แบบนี้นะครับแล้วได้ธาตุใหม่กระบวนการคิดแบบนี้ครับ ตั้งต้นเท่าไหร่ ตั้งต้นเท่าไหร่นะครับข้างบน นะครับเลขข้างบนก็คือเลขมวลของสารตั้งต้นต้องเท่ากับเลขมวลของผลิตภัณฑ์ นะครับเลขมวลของสารตั้งต้นต้องเท่ากับเลขมวลของผลิตภัณฑ์เลขอะตอมของสารตั้งต้นก็ต้องเท่ากับเลขอะตอมของผลิตภัณฑ์แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ยูเรเนียม238ยกตัวอย่างเช่นยูเรเนียม238สลายตัวสมมุติครูค่าทิ้งนะครับสลายตัว นะครับให้ทอเรียม สลายตัวให้ธาตุทอเรียมออกมา234นะครับแล้ว ได้ เลขอะตอมเป็น90นะครับคือทอเรียม คราวนี้ เลขมวลกับเลขอะตอมทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันต้องเท่ากันถูกไหมฮะทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาต้องเท่ากันฉะนั้นหนูก็ต้องคิดนะครับ234บวกอะไรได้238อีกทีนะครับ234บวกอะไรได้238ก็ต้องบวกข้างบนเป็น4บวกข้างบนเป็น4ต่อนะครับข้างล่าง90เฮ้ย90บวกอะไรได้92อีกทีนะครับ90บวกอะไรได้92ก็บวก2อย่างนี้ ฉะนั้น นะครับเราก็สามารถเดาได้ว่ารังสีที่ปลดปล่อยออกมาคือรังสีแอลฟาถ้าครูเว้นไว้ให้นะครับ24ฮีเลียมก็คือรังสีแอลฟานั่นเองนะครับ24ฮีเลียมก็คือรังสีแอลฟานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเพิ่มกันนะครับ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างเพิ่มกันนะครับใน part ที่3นะครับใน part ที่3นะคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ